สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 18-24 ธันวาคม 2566 ค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของความสัมพันธ์ การมีคู่แข่งนะคะ หรือการต่อรอง ความขัดแย้ง เรื่องของการสูญเสีย การทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ง่าย ด้านการงานภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ การขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ หรือบริวารลูกน้องต่างๆ ช่วงนี้ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ต้องมีการประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์ ความสูญเสียนะคะ จากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทำให้ปัญหาบานปลาย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย เรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับรายได้ที่เข้ามาอาจจะไม่พอใช้จ่าย หรือมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ใครที่มีเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็เหมาะกับการเจรจาติดต่อนะคะ เพื่อประนีประนอมกัน ด้านสุขภาพเกี่ยวกับโรคประจำตัวนะคะ หรืออาการโรคเก่ากำเริบต่างๆ ผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ยังเข้ากันไม่ได้ 100% นะคะ ทำให้คนที่พบในช่วงนี้ยังต้องดูใจกันอีกสักระยะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว เรื่องของการใช้เหตุผลนะคะ การลดอีโก้หรือว่าทิฐิ ก็จะช่วยให้ความรักของคุณนะคะ ราบรื่น ร่วมกันผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคในช่วงปลายปีนี้ไปได้สำหรับชาวราศีตุลค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ